ใกล้ๆบ้านเราที่เข้ามาแข่งขันเนี่ยครับ เป็นจำนวนมากยิ่งขึ้นในทุกปีนะครับเพราะฉะนั้น เราจะเห็นได้ว่าเมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือว่านักแข่งเข้ามาแล้วเนี่ยเวลาเขาแข่งเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาคนเดียวเขาจะมาพร้อมทีมงานด้วยเพราะฉะนั้น การจัดรายการพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการกระตุ้นรายได้ให้แก่ท้องถิ่นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาก็จะเดินทางไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆมีการใช้จ่ายเกิดขึ้น ผู้มีส่วนได้เสียไม่ว่าจะเป็นที่พักร้านอาหารผู้ประกอบการต่างๆก็จะมีรายได้มากขึ้นท้องถิ่นก็จะมีรายได้มากขึ้น
ที่สงขลากรังด์ปรีซ์ในครั้งนี้ครับผมเราคาดหวังอะไรบ้างและเรา มีเป้าหมายยังไง
ครับก็ อย่างที่ เราทราบทราบกันมานะว่าทุกครั้งที่เราจัดเนี่ยในส่วนของ กิจกรรมของ พี ที จี เองเป้าหมายหลักของเรานะฮะที่ที่หลักๆเลยเนี่ย ก็คือในเรื่องของอยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุขในทุกๆภูมิภาคที่เราไปทำกิจกรรมนะครับเช่นเดียวกันฮะในรายการของสงขลากรังด์ปรีซ์เรซซิ่งซีรีส์ที่เราจะจัดขึ้นที่จังหวัดสงขลานะครับในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะฮะ ก็เป้าหมายเดียวนะฮะกับทุกๆครั้งนะที่เราเราไปจัดนะฮะก็คืออยากเห็นคนในจังหวัดสงขลานะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือร้านค้าหรืออะไรต่างๆนะครับอยากให้เขาอยู่ดีมีสุขหลังจากที่เจอโควิดนะครับมาอยู่สองถึงสามปีซึ่งจังหวัดสงขลาเนี่ยอย่างอย่างที่ทราบทราบกันนะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวและอาศัยในเรื่องของตัวชาวต่างชาติเป็นส่วนใหญ่ก็คือชาวจากมาเลหรือสิงคโปร์ นะครับแต่ตอนนี้โควิดมันหมดละนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การค้าการขายของสงขลาก็เริ่มที่จะ ฟื้นตัวขึ้นแล้วเรามาทำกิจกรรมอย่างนี้นะฮะมันก็จะทำให้ การค้าการขายของจังหวัดสงขลานะครับมันดีขึ้นเป็นทวีคูณผมคิดว่าพูดว่าเป็นทวีคูณดีกว่านะครับซึ่งจะทำให้คนเนี่ยจาก ภาคอื่นๆของเมืองไทยเองนะครับหรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติที่โดยเฉพาะมาเลเซียเนี่ยเขาชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตมาก นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีแผนที่จะโปรโมทไปยังประเทศมาเลหรือสิงคโปร์เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะดึงเม็ดเงินตรงนี้ให้เข้ามามากที่สุดนี่คือวัตถุประสงค์หลักนะฮะและอย่างคือทุกครั้งที่เราจัดกิจกรรมนะฮะไม่ว่าเราจะลงทุนมากน้อยขนาดไหนเป็นร้อยล้านหรืออะไรเราไม่เคยเก็บค่าใช้จ่ายในการเข้าชมเราให้เข้าชมฟรีทั้งหมด นะครับนี่คือสิ่งที่ พี ที พี ที จี เองนะฮะพยายามคืนให้กับสู่สังคมของคนไทยเพื่อให้คนไทยอยู่ดีมีสุขนี่คือวัตถุประสงค์หลักในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้พร้อมกับอีกอย่างก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว นะฮะของประเทศไทยนะครับเพื่อเอ่ออยากให้ คนไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองนะครับหรือต่างชาติเองเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยให้มากขึ้นในทั่วทุกภูมิภาคนะครับนี่คือวัตถุประสงค์หลักของเราจริงๆครับ
ไฟต์แรกที่มาที่เนี่ย มีความยากมากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ย
อันดับแรกยากไหมยากฮะเพราะว่า เอ่อเรื่องของระยะทางในการจัดนะฮะ ปีแรกที่เราจัดประจวบเนี่ยจากกรุงเทพคือ center เราอยู่กรุงเทพก่อนนะฮะ center จากกรุงเทพมาประจวบมันไม่ไกลมากนะครับขับรถแค่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็ถึงแต่พอมาสงขลาเนี่ยโอ้โหมัน จากกรุงเทพสงขลานี้ประมาณพันกว่ากิโล ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลนะฮะมันก็นี่คืออุปสรรคอย่างหนึ่งนะฮะในเรื่องของการจัดการแข่งขันซึ่งตรงนี้เราก็พยายามที่จะ แก้ไขปัญหาตรงนี้นะฮะเพื่อให้นักแข่ง มาสมัครหรือมาร่วมแข่งขันกับเราให้มากที่สุด นะครับตรงนี้คือวัตถุประสงค์ใหญ่ วัตถุประสงค์แรกเลยที่ที่เป็นอุปสรรคนะครับส่วนวัตถุประสงค์ต่อไปเนี่ยที่เป็นอุปสรรคก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการลงทุน ตรงนี้ลงทุนเพิ่มมากขึ้นเยอะ มากกว่าสนามเดิมๆเพราะว่าระยะทางที่นี่มันมากกว่า นะครับตอนที่เราไปจัดประจวบเนี่ยแค่ประมาณสองถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสองกิโล นะครับ สองจุดหนึ่ง กิโลแต่มาที่นี่เนี่ยเพิ่มอีกประมาณเกือบ เกือบเกือบกิโลนะก็ประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลนะมันก็จะต้องทำในเรื่องของตัวการ์ดเร็วหรือไอตัว barrier ต่างๆมากขึ้น นะครับอันนี้มันก็จะมีการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คืออุปสงค์แต่ว่าอุปสงค์ทั้งสองอย่างเนี่ยเราก็คิดว่าเราไม่น่ามีปัญหาในเรื่องของการจัดการแข่งขัน นะครับขอให้คนมาเยอะๆเท่านั้นเองครับ
ที่เราเรียน ที่เราเรียนถามถึงการสนับสนุนนักแข่งและทีมแข่งทั้งในและต่างประเทศนิดนึงว่าทาง วางการสนับสนุนยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการสนับสนุนเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ให้นักแข่งนะครับของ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 ไทยเราเองเนี่ยมีสนามในการประลองการแข่งขันให้มากขึ้น เหมือนกับว่ามีสนามให้เขาลงเล่นอ่ะเอาง่ายๆดีกว่านะครับซึ่งเราต้องยอมรับว่าวงการมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราเนี่ยถ้าเทียบกับต่างชาติหรือเมืองนอกเรายังห่างไกลเขาอีกเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็พยายามที่จะหาสนาม ใหม่ๆให้ให้ให้เขาลองมาขับหรือลองมาลงแข่งการทำการแข่งขันดูให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะสนามสงขลาเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่เป็นสนามที่ท้าทายพอสมควร นะครับเพราะว่าหนึ่งสวยสองแล้วความยาวเนี่ยมันได้พอดีเลยประมาณ สองจุดเจ็ด กิโล นะครับที่ประจวบถามว่าดีไหมดีสวยแล้วสนามแคบโคตรท้าทายเลยแต่ว่ามันสั้นไปนิดนึงประมาณ สองจุดหนึ่ง นะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เราจะ support ในเรื่องของตัวนักแข่งพร้อมกับตัวเงินรางวัลที่จะได้นะฮะตัวนี้เราก็เงินรางวัลนี้เราก็ถือว่าเราก็ให้สูงพอสมควรเลยทีเดียว มากเลยล่ะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับครับ
ที่เราเรียนถามถึง ในแง่ของการผลักดันให้สงขลาเป็นสนามหลักในการแข่งขันกรังด์ปรีระดับนานาชาตินี่พี่หลองเมื่อสักครู่ขยายความนิดได้ไหมครับบนเวที
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราเราพยายามที่จะอัปเกรดการแข่งขันของเราเนี่ยไอ้ไอ้ตัวรายการ Maxnitron Racing Series เนี่ยซึ่งปีหนึ่งเราจัดอยู่สามสนามนะครับว่าเป็นสนามปิดทั้งสองนะครับแล้วก็เป็นสนามเปิดอย่างสงขลาเนี่ย อีกหนึ่งสนามนะฮะเราก็พยายามที่จะยกระดับนะครับในการแข่งขันของเราให้เป็นระดับที่สามารถรองรับนักแข่งจากนานาชาติเข้ามาได้ นะฮะไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเราคงต้องต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง นะครับตรงนี้มันก็ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการแข่งขันที่สามารถนำต่างชาติเข้ามาแข่งได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็น international นะครับตัวนี้ส่วนหนึ่งครับก็จะทำให้รายการแข่งขันเราเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าเป็นรายการที่มาตรฐานสูงขึ้นนะครับในประเทศไทย นะครับซึ่งตอนนี้รายการเอ่อ พี ที Maxnitron Racing Series เนี่ยผมก็คิดว่า ถ้าอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตน่าจะทุกคนรู้จัก นะครับน่าจะทุกคนรู้จักนะฮะเพราะว่าในเรื่องของมาตรฐานการจัดการแข่งขันเองในเรื่องของตัวเงินรางวัลเองอะไรเองต่างๆเราถือว่าเรามีให้พร้อมนะครับครับ
ที่จริงนะครับการลงทุนที่สนามที่นี่เนี่ยใช้เงินลงทุนเยอะมากครับแต่ว่าคือต้องมีประมาณกว่าร้อยล้านบาทเฉพาะในเรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆนานาในการปรับปรุงนะครับและในการจัด Facility ต่างๆให้พร้อมกับรองรับการแข่งขันและนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาแต่ผมมั่นใจนะครับว่าการลงทุนในครั้งนี้เนี่ยมันจะสร้างผลตอบรับเป็นเท่าทวีคูณให้กับประชาชนหรือคนในจังหวัดสงขลาไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการระดับตั้งแต่โรงแรมไปยันร้านค้านะครับก็จะได้โดยทั่วกันครับผม
ไฮไลท์ของงานนี้อยู่ที่ การแข่งขันตรงไหน
ไฮไลท์ของงานนี้แหละครับต้องบอกว่าเนี่ยถ้าจะเป็นสถานที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกๆนะครับที่มีการกลับมาจัดนะครับที่นี่แล้วการจัดในครั้งนี้เนี่ยสนามเนี่ยมันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่เขาเคยจัดกันมาสนามที่เราใช้เนี่ยมันเป็นจุดที่มีความยาวนะครับ สองจุดเจ็ด กิโลนะครับแล้วพื้น track เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับแล้วก็มีความเขาเรียกว่าไงเป็นสนาม high speed ดีกว่าที่รถแข่งจะได้ทำความเร็วนะครับสูงน่าจะได้ประมาณเกินสองร้อยห้าสิบในทางตรงเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะได้ความตื่นเต้นนะครับและเป็นประสบการณ์ใหม่ๆให้กับนักแข่งมอเตอร์สปอร์ตทุกท่านในประเทศไทยนะครับผมก็เป็นครั้งแรกไปพร้อมๆกันครับ
ถามเรื่องการตอบรับของบรรดาทีมแข่งนิดนึงล่าสุดที่มีเข้ามามากน้อยแค่ไหน
จริงๆการตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับสำหรับครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงนักแข่งไทยแล้วแต่มีทั้งในเรื่องของนักแข่งต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์ตอนนี้ก็มีนักแข่งสิงคโปร์เนี่ยเข้ามาสมัครแล้วสองท่านในรุ่นของ จี ที ซึ่งเขาไม่ได้มาแค่ที่นี่นะครับเขาไปที่ตั้งแต่สนามช้างมาตั้งแต่พีระแล้วก็มาจบที่นี่เลยและตอนนี้นะครับน่าจะมีนักแข่งจากมาเลหลายๆท่านที่ยังสนใจอยู่นะครับก็ได้เริ่มเข้ามาสมัครนะครับแล้ววิ่งทำการแข่งขันในรายการเราแล้วเราก็มั่นใจว่ารถในรายการเราเนี่ยน่าจะสักประมาณสองร้อยกว่าคันนะครับที่จะเข้ามามีตั้งแต่รุ่นการแข่งขันแบบจริงจังยันรุ่นการแข่งขันแบบเขาเรียกว่าเป็นรุ่นการแข่งขันแบบ club race นะครับก็จะเข้ามาจอยกันค่อนข้างจะเยอะรวมถึงนะครับปีนี้เรายังมี Support Race จากทาง Honda One Make Race ซึ่งเป็นรายอีกหนึ่งรายการยอดฮิตในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาเป็น Support Race ในรายการ ที ที ของเราด้วยครับผม
อีกหนึ่งคำถามค่ะต่อหนึ่งสนามเนี่ยหนึ่งรอบของสงขลากรังด์ปรีซ์เนี่ยยาวเท่าไหร่แล้วก็อยากให้คุณฟลุกเชิญชวนมาดูการแข่งขันเยอะๆ
ครับ ครับ ได้เลยครับสำหรับสนามที่นะครับหนึ่งรอบนะครับมีความยาวทั้งหมด สองจุดเจ็ด กิโลนะครับและก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสิบแปด โค้งนะครับซึ่งแต่ละโค้งเนี่ยมีความแตกต่างกันมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้งหักศอกโค้งตัว S หลายๆท่านอาจจะเห็นจากแปลนแล้วบอกอุ้ยทำไมตรงอย่างเดียวเลยเลี้ยวอย่างเดียวเลยจริงๆไม่ใช่นะครับพอมาถึงสนามจริงแล้วอ่ะเส้นที่ท่านเห็นเนี่ยมันคือถนนขนาดสี่เลนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถนนสี่เลนตรงนี้เราจะมีการปรับโค้งต่างๆนานาให้มีความตื่นเต้นของสนามและรับรองนะครับว่าการวิ่งที่เนี่ยเนี่ยจะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่และไม่เคยมีที่ไหนในเมืองไทยหรือที่ไหนก็ตามนะครับก็ที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับและสำหรับคนนี้นะครับที่ผู้ชมที่สนใจใจรักในกีฬาความเร็วใจรักมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับมาเที่ยวกันในงานได้ไม่ได้มีเพียงรถแข่งนะครับมีงานโชว์ต่างๆมากมายเรากำลังจะทำในเรื่องของ เอ็กซ์โป ต่างๆที่จะมีรถมาจอดโชว์มี accessory จากผู้ผลิตเนี่ยมาเปิดบูธนะครับแล้วมาทำโปรโมชั่นให้กับทุกๆคนได้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับแล้วก็อยากจะเรียนเชิญนักแข่งท่านใดที่สนใจทำการแข่งขันในรายการเรานะครับเรายังเปิดรับอยู่นะครับสามารถติดต่อเราได้ตลอดเลยนะครับการแข่งขันของเรานะครับจะอยู่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับก็จะเริ่มนะครับตั้งแต่วันพุธซึ่งเป็นวันซ้อมนะครับและแข่งจริงเนี่ยก็คือวันเสาร์และอาทิตย์ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ท่านใดสนใจที่จะเข้ารับชมนะครับที่สนามก็สามารถที่จะเดินทางมาได้เลยและท่านใดที่อาจจะไม่สะดวกสามารถรับชมทางออนไลน์ได้นะครับก็คือจะมี live streaming ทางเพจ พี ที Maxnitron Motorsport ของเรานะครับก็เป็นเพจ Facebook หลักของเรานะครับผมประมาณนี้ครับ
ครับ